กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ni no Kuni Cross Worlds อีกเช่นเคย วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมลูกสมุนหมายเลขหนึ่งยังไงล่ะ <laughs> โอเค วันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำนะครับ ให้มาทำคลิปแนะนำอาชีพที่เหมาะสำหรับการเล่นในโหมดลานต่อสู้หุบเขาลาวา หรือว่าโหมด 3v3 ก็คือโหมด 3v3 เนี่ยจุดประสงค์หลักที่จะเล่นนะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มเหรียญ NFT นั่นเอง โอเค ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับผมขออธิบายโหมด 3v3 ก่อนนะว่าโหมดเนี้ยมันเป็นโหมดแบบไหน โอเค ตัวโหมด 3v3 เนี่ยมันจะเปิดให้เล่นเฉพาะวันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะสามารถเล่นได้แค่ 2 วันนี้เท่านั้น ไม่สามารถเล่นวันอื่นได้ ซึ่งตัวโหมด 3v3 เนี่ยเป็นโหมดที่แบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ โดยแต่ละฝั่งเนี่ยจะมีผู้เล่นด้วยกันทั้งหมด 3 คน โดยระบบเนี่ยจะทำการสุ่มผู้เล่นจากทุกเซิร์ฟเวอร์ ขอย้ำนะครับว่าทุกๆเซิร์ฟเวอร์ให้เข้ามาต่อสู้กันในโหมด 3v3 โดยผู้เล่นเนี่ยแต่ละคนนะครับจะมีพลังชีวิตเนี่ยคนละ 3 หัวใจ กติกาก็คือผู้เล่นฝ่ายไหนที่สามารถกำจัดศัตรูได้นะครับจนหัวใจหมดแบบหมดทุกคนเลยได้ก่อนฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะไปแล้วถ้าทีมที่ชนะเนี่ยก็จะได้รับแต้มสะสมไปส่วนทีมที่แพ้ก็จะโดนหักแต้มไปเช่นกันแล้วถ้าถามว่าการชนะเพื่อได้แต้มเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันช่วยอะไรได้บ้างถ้าให้ผมพูดนะครับในโหมด 3v3 เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือน rank นั่นแหละครับคือการเล่นโหมด 3v3 ก็จะเป็นการเก็บ rank เก็บอันดับแล้วถ้าถามว่า rank เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงมันช่วยอะไรได้บ้าง คือตัว rank เนี่ยนะมันจะมีระบบเกมเนี่ยมันจะมีการแจกของรางวัลให้กับผู้เล่นที่มีระดับ rank สูง ยิ่งคุณมี rank สูงมากเท่าไหร่ ของรางวัลที่คุณจะได้รับก็จะยิ่งมากตามไปด้วยเช่นกัน เริ่มพอเห็นทางแล้วสินะโอเคเรามาพูดถึงของรางวัลกันเลยดีกว่า คือตัวของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำว่าจะเป็นทั้งตัวเหรียญเกียรติยศแต่ว่าจุดประสงค์หลักที่ทุกคนเล่นหมดนี้เลยนะครับ ก็คือการไปรับเหรียญ Asterite เหรียญ Asterite เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือเหรียญ NFT ชนิดหนึ่งของเกมเกมนี้ ซึ่งในเกมเกมนี้นะครับ มันได้สร้างเหรียญ NFT ขึ้นมา 2 ชนิด คือผมขอพูดในเหรียญแรกก่อนเลย เหรียญแรกเนี่ยชื่อเหรียญว่าเหรียญ Territe เหรียญ Territe เนี่ยมันได้มาจาก 2 วิธีหลักๆ ด้วยกันวิธีแรกเนี่ยเหรียญ Territe เนี่ยจะได้จากการทำ quest หลักหรือว่า quest ประจำวัน ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะได้รับเหรียญ Territe มาเนี่ยก็จะเป็นการไปฟาร์มในห้อง Chaos Field เพราะว่าไอมอนทุกตัวเนี่ยในโหมด Chaos Field ใช่ไหมครับมันจะ drop เหรียญ Territe ให้เราด้วยคุณไปฟาร์มใน Chaos Field เนี่ยคือมัน drop ทุกตัวเลยครับโอเค ต่อมาจะมาพูดในเหรียญ Asterite นะครับคือตัวเหรียญ Asterite เนี่ยคุณสามารถฟาร์มเหรียญ Asterite ได้เพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นก็คือการเล่นโหมด 3v3 นั่นเองครับแล้วประเด็นของเราก็คือการที่คุณจะฟาร์มให้ได้เหรียญ Asterite มากๆเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องอันดับสูง คุณจะต้องเล่นให้ได้อันดับสูงมากๆ เพื่อจะได้รับเหรียญ Asterite ที่ปริมาณมากๆส่วนตัวเหรียญ Asterite นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบที่จะได้รับเหรียญ Asterite นะครับ แบบแรกเนี่ยคุณผู้ชมจะได้รับเหรียญ Asterite เนี่ยรายสัปดาห์แบบรายสัปดาห์แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบจบ season มันจะได้รับเหรียญ Asterite จากตรงเนี้ยก็ต่อเมื่อมันจบ season ของโหมด 3v3 ในรอบนี้โอเคผมนอกเรื่องมาไกลเลยเราจะมาเข้าประเด็นกันดีกว่าคือประเด็นหลักของผมวันนี้ใช่ไหมครับคือการแนะนำอาชีพที่เหมาะสมสำหรับการไปลงในโหมด 3v3 ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการจัดอันดับจากประสบการณ์ที่ผมได้ลองเล่นมาถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันเลยดีกว่าผมขอเริ่มจากอาชีพ Witch นะครับ Witch เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ผมมองว่า damage มันแรงแรงที่สุดในเกมแล้วแรงมากๆแล้วมันยังเหมาะกับการเป็น PVP แบบ1-1แบบสุดๆเลยครับด้วยความที่ว่าตัว
Okay.
Witch เนี่ย damage แรงมันเลยทำให้สามารถจบสกอร์ศัตรูได้ง่ายมากๆแต่ถ้าผมพูดในโหมด 3v3 มองว่า Witch เนี่ยค่อนข้างใช้ในการเอาไปสู้ในโหมด 3v3 ค่อนยากคือตัว Witch เนี่ยมันเป็นตัว damage ก็จริงแต่ยังงงกับระบบเกมเลยทำไมเกมมันต้องทำให้ Witch เป็นตัวนักเวทที่มันตีใกล้ด้วยคือตัว Witch เนี่ยมันเป็นตัวที่ตีใกล้ใช่ไหมครับคือผู้เล่นเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ต่อ3ถูกไหมครับการที่จะเข้าไปถึงตัวศัตรูเนี่ยค่อนข้างยากมากๆแล้ว Witch เนี่ยข้อเสียของมันเลยคือ skill ที่จะเข้าถึงตัวไม่มี แล้ว skill ออกก็ไม่มีเช่นกันผมพูดง่ายๆเลยคือการที่จะเล่น Witch เนี่ยถ้าคุณเล่นพลาดหรือว่าคุณเข้าจังหวะพลาดเนี่ยคุณตายแบบง่ายตายแบบโง่ได้เลยครับคุณตายแบบโง่ได้เลยคุณตายแบบโง่ได้เลยคุณเล่น Witch เนี่ยคือผมมองว่าการที่คุณจะเล่น Witch ให้แบบคุณไปรอดในโหมด 3v3 เนี่ยคือคุณต้องเป็นผู้เล่นที่แบบชำนาญรู้จังหวะการเข้าหรือว่าการอ่านเกมค่อนข้างพอสมควรดังนั้นเนี่ยผมมองว่าตัว Witch เนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากมากๆแต่ถ้าคุณเล่นเก่งก็อีกเรื่องนึงดังนั้นผมขอให้คะแนน Witch ไว้ที่2ดาวนะครับ ส่วนต่อมาผมขอมาพูดถึงอาชีพ Destroyer <laughs> กูจะเล่นเสียงทำไม Destroyer เนี่ยเป็นอาชีพสายแท้งกึ่ง support คือจุดเด่นของ Destroyer เนี่ยคือความถึกและก็ทนของมันตัว Destroyer เนี่ยเป็นความแข็งในตัวนะก็คือเป็นตัวแท้งนั่นแหละแถมมันยังมีทั้ง skill stun skill กระโดดพุ่งเพื่อที่จะเข้าไปตบเย็นเด็กระยะไกลแหละครับตบตัวพวกระยะไกลครับแต่ข้อเสียของตัว Destroyer เนี่ยเป็นตัวที่มี damage น้อยมากแล้วถ้าเข้าคุณเข้าจังหวะผิดตัว Destroyer เนี่ยก็มีโอกาสที่จะรอดน้อยเช่นกันคือตามชื่อมันเลยครับ Destroyer แค่ชื่อมันก็เดเลยคือคุณต้องเข้าใจกันคือการต่อสู้แบบหมวด3-3เนี่ยรูปแบบการยืนของศัตรูหรือว่าฝั่งเราเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันก็คือจะยืนแยกกันคนละมุมเพราะว่าโหมด 3v3 เนี่ยที่เขายืนแยกกันเนี่ยเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงในการโดน damage ถ้าคุณยืนเกาะกลุ่มเนี่ยมีโอกาสแนวโน้มสูงที่คุณจะตายแบบตายยกตี้ครับดังนั้นเนี่ยในการเล่นโหมด 3v3 เนี่ยมันเลยทำให้ผู้เล่นเนี่ยต่างฝ่ายต่างยืนคนละมุมครับเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนั่นเองคือ Destroyer เนี่ยมันตายง่ายยังไงไหนบอกว่าเป็นตัวแท้งไงคือตัว Destroyer ใช่ไหมครับถ้าคุณเข้าแล้วคุณเข้าลึกเกินไปถ้าคุณเข้ามาลึกเกินไปเนี่ยสองตัวที่อยู่ข้างๆก็จะมาลุมสกรรมคุณแล้วคุณก็แตกโอเคถ้าพูดผมให้ Destroyer ให้ไปที่3ดาวคือ Destroyer เนี่ยเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็มีประโยชน์แต่ว่าผมยังมองว่ามันยังมีตัวที่มีประโยชน์มากกว่า Destroyer โอเคมากันที่ตัวที่3กันเลยอาชีพ Swordsman ผมขอพูดเลยนะครับคือ Swordsman เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวที่สมดุลที่สุดในเกมแล้ว คือไม่ว่าจะทั้งพลังโจมตีหรือว่าพลังป้องกันของมันเนี่ยคือมันเป็นตัวที่สมดุลมากๆเลยครับคือตัวมันเนี่ยเป็นตัวที่ผมมองนะว่ามันเป็นตัวที่แบบยืดหยุ่นง่ายเพราะว่าตัว skill ของ Swordsman ใช่ไหมครับมันจะมีความหลากหลายในการใช้ skill เพราะว่า skill มันมีทั้ง skill พุ่งหรือว่า skill แทงที่เป็นการแทงแบบระยะกลางครับคือแทงไปแบบไม่ได้ไกลแต่ว่าก็โดนนะ <laughs> แล้วก็ยังมีทั้ง skill heal skill stun อีกแล้วก็บวกกับความที่ว่า Swordsman เนี่ยมันมีความแข็งภายในตัวคือมันเป็น mini tank นะครับผมมองว่าเป็น mini tank ตัวหนึ่งบวกกับความที่ว่าตัว Swordsman เนี่ยมี damage ภายในตัวเป็นตัวกึ่งแทงนั่นแหละเป็นตัว fighter ถ้าผมให้คะแนนใช่ไหมครับคือ Swordsman เนี่ยผมขอให้4ดาวคือ Swordsman ข้อเสียมันน้อยมากข้อเสียที่ผมมองนะครับก็คือ Swordsman เนี่ยคือคุณอย่าลืมนะครับว่า Swordsman เนี่ยมันเป็นตัวที่ ยืดหยุ่นตัวที่ยืดหยุ่นเนี่ยหมายความว่าการเล่น skill เนี่ยค่อนข้างหลากหลายถ้าคุณจะเล่นเนี่ยผมพูดง่ายๆเลยเหมือนฟลอเรนติโนใน ROV นั่นแหละครับที่คุณต้องลำแบบปั๊บปั๊บปั๊บ ความหลากหลายของ skill เนี่ยแหละทำให้ตัวผู้เล่นเนี่ยที่จะเล่นตัว Swordsman เนี่ยจนถึงขั้นสุดค่อนข้างหายากครับผมขอมาพูดกันในอาชีพที่ 4 ก็คืออาชีพ Rogue นะครับ Rogue เนี่ยผมมองว่าเป็นอาชีพที่มี damage เยอะมากแต่ว่ารองลงมาจาก Witch นะครับข้อดีของ Rogue เนี่ยคือตัว Rogue เนี่ยมันเป็นตัว damage จากระยะไกลที่สามารถทิ้งระยะห่างและทำ damage ได้ดีมากๆเพราะตัว Rogue เนี่ยมีทั้ง skill ที่ผลักศัตรูหรือว่า skill slow แถมยังมีทั้ง skill ที่สามารถ มันเป็น skill พุ่งถอยหลังครับ skill พุ่งหนีมันจึงเป็นตัวที่ผมมองนะแม่งโคตรน่ารำคาญมันเป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยแถมยังเป็นตัวที่เข้าถึงได้ยากอีกด้วยข้อเสียของ Rogue เนี่ยก็คือความบางของมันนี่แหละครับ ถ้าคุณเล่นพลาดเนี่ยคือโดนเข้าประชิดตัวได้เนี่ย Rogue เนี่ยมีโอกาสที่จะตายสูงมากๆแล้วในระหว่างที่จ่าย damage เนี่ยอย่าลืมนะคุณต้องดู position ในการยืนของคุณให้ดีนะครับไม่งั้นถ้าคุณไม่มอง map หรือว่าไม่ดู map เลยเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะโดนล้วงได้ง่ายมากๆถ้าผมให้คะแนน Rogue ใช่ไหมครับผมจะให้4ดาวพอครับ ต่อมาผมขอมาพูดในส่วนอาชีพสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับอาชีพสุดท้ายเนี่ยก็คืออาชีพ Engineer อาชีพ Engineer เนี่ยเป็นอาชีพสาย support ล้วนนะครับจุดเด่นของอาชีพนี้ก็คือระยะโจมตีของมันเนี่ยหรือระยะ skill ของมันไกลแบบไกลมากๆแล้วข้อดีของมันก็จะมีทั้ง skill buff ทั้ง damage ให้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ buff ลบ cooldown skill ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอีกด้วยและที่น่ารำคาญสำหรับตัว Engineer ใช่ไหมก็คือ skill stun skill stun เนี่ยมันไกลไกลมากๆผมเลยมองว่าตัว Engineer เนี่ยสามารถทำให้ทีมชนะได้ง่ายมากๆถ้าผมให้คะแนนในอาชีพ Engineer ใช่ไหมครับผมขอให้10ดาวเต็ม5ไปเลยครับ คือผมมองนะข้อเสียเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยการเล่นในโหมด3 v 3เนี่ย Engineer เนี่ยแทบจะเป็นตัว core เป็นตัวหลักเป็นตัวสำคัญอะในทีมเลยครับคือถ้าไม่มี Engineer เนี่ยคือทีมแทบจะสู้ไม่ไหวครับอีกอย่างนึงคือ Engineer เป็นตัวที่เล่นง่าย คุณคอย skill ช่วยทีมเนี่ยจากข้างหลังก็พอแล้วอยู่อย่างห่างๆอย่างห่วงครับนั่นเลยครับคือข้อดีของ Engineer ข้อดีอย่างหนึ่งคือ Engineer เนี่ยมันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบตัวอื่นเนี่ยมันต้องใช้ของหรือว่า CP ในการเล่นอะสูง แต่ Engineer ขอแค่คุณอัพเกราะมาให้เยอะก็พอแล้ว คือปืนคุณไม่ต้องใช้เลย คุณทิ้งไปได้เลย ทิ้งลงถังขยะไปเลยปืนอ่ะ เพราะว่า Engineer คอยใช้ skill support ให้เพื่อนก็พอแล้วครับ คือแค่นี้ทีมก็สามารถที่จะชนะได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสาเหตุที่ผมขอยกให้ Engineer เนี่ยเป็นตัวที่โคตรโกงที่สุดในโหมด 3v3 โอเค ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยเป็นการอันดับที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ผมได้ลองเล่นมา ถ้าผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครบางคนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้กับช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Girls revenge be like. Boys revenge be like.